ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระบรมราชินีอีกทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์จงทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนานพระองค์เจ้า
และขอให้องค์สมเด็จพระ นางเจ้าสิริกิติ์นะครับจงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานร่วมกันร้องเพลงชาติไทยให้ดังๆนะครับส่งไปถึงชายแดนพี่น้องครับเชิญครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ว่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ทุรบไม่ขลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคนดี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ เพื่อประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ขอบคุณครับ เราทีมกองโจรพระองค์ดำลูกหลานแขวงเมืองวิเศษชัยชาญแห่งตลาดน้ำอโยธยา ขอนำแขกผู้